รุ่นนี้จากคุณแม่จ๋ายังมีอยู่ และบอกเลยว่าน่ารักมากน่ารักตามูตามีเลยจากพี่จ๋ามันจะมี2แบบ ปกขาวหรือว่าปกนะคะดำค่ะน้องจะเป็นงานปกกะลาสีค่ะลูกค้าค่ะดำล้วนค่ะคุณพี่ไซส์ใหญ่ๆไซส์จัมโบ้แบบนี้เลย ตัวนี้อกได้ถึง 60 ค่ะคุณพี่จ๋าอก 60 เอว 60 สะโพก 60 ความยาวน้องจะอยู่ที่นะคะลูกค้าค่ะ40 นิ้ว ด้านหลังของเราน้องจะเป็นงานตัว smock ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรุ่นปกกะลาสีดำล้วนค่ะคุณพี่ ใครสนใจนะคะลูกค้าค่ะเดรสตัวนี้เนาะแม่เนาะสามารถผูกโบได้1ชั้น ราคาน่ารักราคาน่ารับเลย ใครสนใจอกที่เหมาะใส่ฟังกันครั้งหนึ่งค่ะ อก 44 ขึ้นไปถึงอก 60 เอว 60 สะโพก 60 70 เลย ความยาว 40 นิ้วอยู่ประมาณเข่าพลอยค่ะคุณพี่จ๋าใครรับรุ่นนี้พิมพ์รหัสนะคะดอเด็ก 241จากคุณพี่ ใครรับรุ่นนี้นะคะลูกค้า F กันเข้ามาได้เลยโค้ดอาพายลูกค้าดูใกล้ๆจากคุณพี่จ๋าราคาเบาๆแบบเด็กนะคะ 241 ค่ะคุณแม่ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าอยากได้ปกขาว <coughs> เป็นงานปกขาวค่ะคุณแม่จ๋านี้เลย
ครับผมว่าไงครับน้องบอย
ราคาเท่าไหร่จะพี่อูจ๋าให้ราคาเท่ากันไปเลยใช่ไหม
ผม
ถูกต้องแล้วค่ะคุณแม่จ๋ารุ่นนี้นะจะมีปกดำแล้วก็ปกขาว ปกกะลาสีของเราค่ะ ตัวดำล้วนดอเด็กนะคะ 241 แต่ถ้าเกิดปกขาวดอเด็ก 245เดี๋ยวพลอยใส่ให้ลูกค้าดู อกใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ค่ะลูกค้าหรือจะใส่ปล่อยนะคะ แบบนี้ก็ได้น่ารักด้านหลังของเราค่ะ เป็นงานตัว smock แบบนี้ เวลาใส่แล้วเข้ารูปเข้าทรงจะซื้อให้ลูกสาวหรือว่าจะซื้อใส่เองก็ได้นะ ใส่ไปทำงานได้เลยค่ะคุณแม่หรือใส่ไปเที่ยวก็ได้ อย่างพอเนี่ยสูง167อยู่ประมาณเข่าค่ะ ไม่สั้นจนเกินไปกำลังพอดีเลย และต่อมาค่ะดอเด็ก 245 คือปกขาวนะ หรือว่าถ้าเกิดรักที่เสียดายน้องค่ะคุณแม่จ๋ากดไปเลยค่ะ F ไปเลยทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 แบบจากพี่จ๋าอกใหญ่อก 60จากคุณสวย ไปต่อยังไม่หมดจ้ะปกขาวนะคะลูกค้าค่ะนี้เลย ปกดำว่าสวยละปกขาวโอ้โหนี่เลยจ้ะต้องมีแล้วไหมคะแม่ ติดตัวไว้ไม่เสียหายค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าใครที่กำลังหาเดรสไซส์ใหญ่ๆอยู่ อกใหญ่ๆของญาติแนะนำรุ่นนี้เลย ดอเด็กนะคะ 245 ค่ะ ดอเด็กนะคะลูกค้าขานี้เลย 245 ตัวนี้นะคะลูกค้าขาเดรสที่พลอยใส่ค่ะดอเด็ก 245 ความยาวน้องอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะคุณแม่จ๋าหมุนตัวให้ลูกค้าดูนะคะเลยโอ้โหน่ารัก สวยและดูดีมากๆ เป็นงานปกกะลาสีค่ะคุณแม่จ๋า